สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานดอกโบกังหันนะคะ ลักษณะกลีบดอกของเรานะคะ เราจะสลับสีแล้วก็ใช้เป็นริบบิ้นพิมพ์ลายนะคะ ก็จะสวยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นริบบิ้นหรือว่ากรรไกรนะคะ เราก็จะทำการแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้เพื่อนๆนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถหารับชมได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูริบบิ้นของเรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นริบบิ้นพิมพ์ลายนะคะ เบอร์สองนะคะ ความยาวตรงนี้เราก็จะใช้อยู่ที่ สามสิบห้า เซนจำนวนสี่เส้น แล้วก็มีริบบิ้นกากเพชรแบบนี้ด้วยนะคะ ใช้ความยาวอยู่ที่ สิบสอง เซนค่ะ จำนวนสี่เส้นเหมือนกัน แล้วก็มีกรรไกรแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาดูวิธีการพับนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นแบบนี้นะคะนี่ให้ได้ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ จับทบเข้าหากันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทบด้านสั้นขึ้นด้านบนประมาณสิบเซนแบบนี้ จากนั้นนะคะเราจะให้ลายริบบิ้นเข้าไปด้านในนะคะ เราจะให้สีพื้นนี้ออกมาด้านนอกนะคะ จากนั้นเราก็กดๆบีบๆแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสี่เส้นเลย เราก็ปล่อยออกมาทีละเส้นนะคะ เราก็จะมาทำฐานสีกันเลยนะคะ จับริบบิ้นนะคะมาคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็นำเส้นที่สามนะคะ คล้องเอาเส้นที่สองเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาเส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง จากนั้นก็คล้องเอาเส้นที่สามเข้ามาด้วยนะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ ใครอยากจะใส่เหรียญนะคะ ก็สามารถใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ได้เลย หรือว่าใครอยากจะใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ ต่อไปก็พับเก็บเลยนะคะ พับเก็บทีละเส้นค่ะ เมื่อได้แบบนี้ก็พลิกกลับด้านเลยนะคะ แล้วก็มาสอดเก็บอีกรอบนะคะ สอดเฉพาะเส้นสั้นนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ เส้นยาวเราก็ปล่อยไว้ก่อนนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้เราก็ดึงให้กระชับกดให้แน่นๆเลยนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำมุมแหลมนะคะ ใช้ริบบิ้นเส้นยาวนะคะ สอดให้ปลายริบบิ้นนี้นะคะ ชี้ไปทางฝั่งซ้ายมือเรานะคะ จากนั้นก็ดึงเบาๆแบบนี้ค่ะ เราจะทำมุมแหลมในลักษณะนี้นะคะทำให้ครบทั้งหมดสี่เส้นนะคะ เมื่อได้จนครบทั้งหมดสี่เส้นจะได้ลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นเราก็นำริบบิ้นกากเพชรที่เราเตรียมไว้นะคะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวเราจะใช้อยู่ที่สิบสองเซนนะคะ ก็พอค่ะ สีไหนก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถสลับสีได้เลย จากนั้นนะคะเราก็นำปลายที่ตัดด้านตรงนะคะเอามาสอดด้านบนนะคะ นี่สอดด้านบนของริบบิ้นพิมพ์ลายของเรานะคะ ประมาณนี้ก็พอนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะอยู่ด้านบนแล้วก็พลิกฝั่งที่เป็นกากเพชรออกมาด้านนอก ริบบิ้นของเราก็จะไม่เท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะ เส้นต่อไปเลยนะคะ สอดขึ้นด้านบนนะคะเราจะเอาริบบิ้นกากเพชรของเราไว้ด้านบนนะคะ ทำในลักษณะเดียวกันนี้นะคะ จนครบทั้งหมดสี่เส้นค่ะเมื่อเราสอดจนครบทั้งหมดสี่เส้นแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำเกสรเลยนะคะ ปัดตัวนี้ลงมาก่อน เราจะทำเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือก็คือเส้นนี้นะคะ จับเบี่ยงขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้นิ้วชี้นะคะ กดไว้ แล้วก็บิดกลับลงมานะคะ บิดกลับลงมานะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดนะคะ เราจะสอดเส้นยาวก่อนนะคะ หนีบไว้ด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ จับไว้เบาๆ ปลายริบบิ้นจะโผล่มาด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ตอนที่เราดึงเราก็ยังต้องกดไว้นะคะ กดไว้นิดนึงแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ริบบิ้นตรงนี้ก็จะอยู่ในระหว่างของนิ้วชี้ของเรานะคะ ต่อไปก็นำริบบิ้นกากเพชรตรงนี้นะคะ สอดตามไปเลยค่ะ เราจะสอดทีละเส้นนะคะ ดึงประมาณนี้นะคะ กะเอานะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ กลีบที่หนึ่งค่ะ ต่อไปก็เป็นกลีบที่สองนะคะ ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ โค้งกลับลงมานะคะ ใช้นิ้วชี้นะคะ กดไว้ แบบนี้ก็จะได้อยู่ทรงสวยๆ เวลาที่เราดึงนะคะ ริบบิ้นของเราก็จะได้ไม่หลุดง่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำให้ครบทั้งหมดสี่เส้นเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จัดกลีบให้เท่าๆกันเลยนะคะ กลีบตรงไหนยังไม่เท่ากันก็ค่อยๆจัดค่อยๆดึงให้เท่าๆกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเมื่อเราได้แบบนี้นะคะ เราจะทำการตัดริบบิ้นนะคะ เฉพาะเส้นที่เป็นเส้นกากเพชรก็คือเส้นที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ ส่วนเส้นยาวหรือว่าริบบิ้นพิมพ์ลาย ยาวๆตรงนี้เราก็จะปล่อยไว้นะคะ อย่าเพิ่งตัดนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรขนาดเล็กปลายแหลมตรงนี้แบบนี้นะคะ ตัดออกทีละเส้นค่ะ ตัดให้ชิดๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตัดออกจนครบทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ตัดเฉพาะเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราตัดจนครบทั้งหมดสี่เส้นก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาพับกลีบนอกกันเลยนะคะ กลีบนอกตรงนี้เราก็จะพับเฉพาะเส้นที่อยู่ ด้านบนหรือว่าเส้นยาวนั่นเองนะคะ บิดกลับมาหาตัวเราหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้นิ้วมือนะคะ กดไว้เบาๆค่ะ ประคองไว้นะคะ ไม่ต้องกดให้เป็นรอยนะ จากนั้นเราก็ม้วนเข้ามาด้านในหนึ่งครั้งนะคะ ม้วนให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็นำไปสอดใต้เกสรนะคะ กลีบแรกเลย ปลายริบบิ้นโผล่ออกมาด้านล่างนะคะ ก็ดึงค่ะ เวลาที่เราดึงเราก็ม้วนกลีบเข้าไปด้วยนะคะ ม้วนด้วยแล้วก็ดึงด้วยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ ได้แล้วนะคะ หนึ่งกลีบ ต่อไปกลีบที่สองเลยค่ะ ม้วนเข้ามาด้านในหนึ่งครั้งแบบนี้ จากนั้นก็ม้วนเข้ามาอีกหนึ่งรอบนะคะ เอาไปสอดใต้กลีบแรกนะคะ หรือว่าใต้เกสร ทำลักษณะเดียวกันนี้จนครบทั้งหมดสี่เส้นเหมือนเดิมเลยนะคะ สำหรับลายนี้นะคะ ถ้าเป็นมือใหม่หัดทำนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ วันนี้เราจะทำช้าๆไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ดึงให้กระชับให้เท่าๆกันนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำการตัดริบบิ้นออกเลยนะคะ เราจะใช้เป็นกรรไกรซิกแซกแบบนี้นะคะ ตัดออกทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ต้องตัดสั้นมากนะคะ สำหรับกรรไกรและอุปกรณ์นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ เราก็จะแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะคะ จะเป็นลิงก์ร้านค้านะคะ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถหาเลือกซื้อรับชมได้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนิดหน่อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ